ให้กำลังใจกับพ่อค้าแม่ค้าที่กินข้าวข้างทาง เฮ้ยเชนเลอร์มา จริงๆมาไลฟ์ได้หลายคนนะพี่หมายเข้ามา Waiting for shanerler ทำไมปิดหน้าอย่างนั้น
สวัสดีครับ
อยู่คนเดียวก็เลยไม่ต้องใส่แมส
ครับผม
พี่นายกรุ๊ปเลือดเอค่ะ
เออ สวัสดีครับผม
พี่นายกรุ๊ป
คุยกัน
สวัสดี
คุยอะไรกันอยู่ครับ
ตอนนี้พี่นานชวนให้ทุกคนที่บริจาคเลือดได้ไปบริจาคเลือด เพราะว่าตอนนี้กาชาดขาดเลือดแบบหนักมากๆส่วนพี่อยากบริจาคมากแต่เพราะเป็นคนเกล็ดเลือดต่ำ
อืม
จะเป็นบุคคลที่ถูกรับบริจาคตลอดไม่เคยบริจาคได้
คือเราต้องรับเลือดมาแทนใช่ไหม
ก็เลย ใช่จากคนที่รับรับเลือดมาตลอดก็เลยอ้อนวอนว่าบางทีมันแบบสำคัญจริงเพราะว่านี่เคยแบบนี่เคยเกล็ดเลือดต่ำมากแล้วแบบ แล้วแบบต้องรีบรับเกล็ดเลือดเลยแล้วแบบโชคดีว่าโรงพยาบาลอะตอนนั้นมี ประมาณนี้เออก็เลยชวนให้แบบ คนไปบริจาคตอนนี้แบบวิกฤตอยู่คนต้องการเลือดเยอะมากก็เลยชวน ว่าคนไหนบริจาคเลือดได้ไปบริจาคเลือดนะคะอย่างงี้
ใช่ครับคือตอนนี้
แล้วก็ไม่ ไม่กี้ เมาเสื้อกล้ามอะ
คือตอนนี้กำลังหาฟิลเตอร์ฮะ
หาฟิลฉันไม่มีฟิลเตอร์พี่เชนส่งมาให้หน่อย
นี่
หมดแล้วว่าฟิลเตอร์อันนี้ก็ขโมยจากพี่เชนแต่ชอบเดซี่ไง ช่วงนี้บ้าเหอะปลูกเดซี่กัน
แต่ว่าเอ้ย เดซี่อยู่ไหนนะ
เคมีคนบอกเชนต้องไปแล้วแหละบริจาคเลือด
ทำไม โอ้โห ถ้าบริจาคได้ผมก็อยากบริจาคนะ
มันไม่น่ากลัว ลองดูเดี๋ยวดูเดี๋ยวเราจะมีกิจกรรมเนาะเราจะไปชวนให้แบบ ว่าหลายๆอย่างเดี๋ยวเราบอกพรุ่งนี้มีไลฟ์กับพี่เปอร์เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะเล่าพรุ่งนี้
ใช่ รอติดตาม
เราติดตามดูดูหน้าเด็กไลฟ์
เราดูว่าจะมีใครล้มพี่เปอร์ได้หรือเปล่า จริงๆวันนี้ ตื่นมาจะมาอัด TikTok นะเนี่ย
ทำไมพี่เชนถึงลบ Open Chat เหรอครับ
อะไรนะ
นี่เหรอ ไม่เป็นไรเจอการพี่เชนไม่ไหว Baby why are you doing คืออะไร <laughs> ตลกว่ะ
โชว์ก้าง
เมื่อกี้ตอนพี่เชนไม่คะไม่เข้ามาที่ทีแรกทักถึงพี่เชนเพราะว่าทุกคนบอกพี่เชนน่าจะปลูก ปลูกต้นไม้อยู่ เลยเล่าประวัติว่า
ไม่ฮะ
พี่นายเป็นคนชวนเข้าวงการต้นไม้เองแล้วก็ออกไม่ได้
ใช่ฮะ เรื่องของเรื่องมันมีอยู่ว่าเราได้ ต้นกระบองเพชรมาฟรีจากเพื่อนของพี่แนน ซึ่งเราบุกไปถึงฟาร์มของเขาเลย
ใช่ไหมฉันไม่ได้โกหกนะฉันเล่าเรื่องจริง
ใช่ฮะแล้วพอทีเนี้ย เราได้มาปุ๊บ เราก็รู้สึกว่า ผมอะเป็นคนที่เลี้ยงต้นไม้ไม่เคยได้เลยแล้วทีเนี้ยแล้วเราเลี้ยงได้รู้สึกว่าเฮ้ยเราก็ทำได้นี่แล้วทีเนี้ยไปเห็นที่ออฟฟิศอะก็อยากได้ของออฟฟิศ มามา มาอะไรอ่ะมาดูแลแทนอะไรเงี้ย พอสักพักนึงไปเห็นต้นเดพอไปเห็นปุ๊บก็ เลย ก็เลยอยากได้ พอไปอยากได้เสร็จพี่แนนก็บอกว่าเออเนี่ยฉันอาจจะไปดูต้นไม้พอดี
เออ
พี่แนนก็เลยชวนทีนี้ก็อ้าวพี่แนนไปไปผมจะไปผมจะไปดูด้วยคืออยากดูต้นไม้คืออยากแบบเข้าร้านต้นไม้แล้วก็ดูว่าแบบมันมีอะไรบ้างอ่ะทีนี้ได้ไปเดินดูแบบ
ถูก
happy กันอยู่สองคนใช่ไหมพี่แนน
ใช่ก็เลยบอกไปแล้วไงว่าเดินกันแบบเพลินเหมือนแบบเจอกับเชนบ่อยแต่ไม่ใช่หรอกนะเชนเขาแค่มาหาเพื่อต้องการจะไปดูต้นไม้ อืมแค่นั้นเลย
ไม่เราก็ เอาพี่พี่แนนไม่เล่าหลังจากนั้นเหรอฮะพอเราได้ต้นไม้เสร็จแล้วพอเรากลับที่ออฟฟิศ
<laughs> ไม่ ไม่ เดี๋ยวเธอดูดีเกินไป
อ๋อผม ผมไม่ได้ทำอ๋อ ผมอยากจะเก็บ
ไม่
หยดเหงื่อทุกหยดวันนั้นเอามา กรอกให้ดู
อ๋อคือโอเค
ก็คือบิด บิดเสื้อออกมาก็คือแบบว่าเป็นถังนะ
ก็ เป็นถังเลยอ่ะจริงจริงจริง วันที่สองก็เป็นถังวันแรกเธอยืนสวยๆอยู่รอบๆอย่ามา คือแบบว่า
วันแรกดูลาดเรา
ไปถึง ใช่ไปถึงแล้วแบบช่วงนั้นแบบกำลังจะทำบุญบ้านก็แบบเออพี่นายอยากทำบ้านแบบสวนให้มันดูแบบโอเคหน่อยช่วงนั้นแบบไม่ได้ กำลังอินไงก็เลยไปซื้อมาเยอะ แล้วเชนก็บอกว่าแล้วสิ่งที่เชนเขามาช่วยไม่ใช่อะไรไม่ใช่อะไรหรอกนะขอพูดก่อนเชนบอกว่าพี่แล้วเดี๋ยวใครลงให้บอกก็ลงเองสิบอกว่าอุ้ยผมอยากลองลงบ้างเองเสนอตัวนะไม่ได้พี่ขอ นางก็เลยมาแบบขอขอลองแบบลงต้นไม้บ้างนางก็เลยมาแบบขุดสวนขุดอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่ได้ถ่ายไว้เนาะเพราะว่าวันนั้นอะเหมือนเราแข่งกับฝนอะรีบขุดเพื่อให้แบบ เพื่อไม่ให้เพื่อเพื่อให้ทันฝนตกเพราะจำได้ว่าเอาต้นไม้ไปตั้งที่บ้านปุ๊บลมพัดต้นไม้ปลิวหมดเลยอืม
ใช่ ก็คือวันนั้นทุกคนบอกว่าเนี่ยเชนมันทำงานฝนเลยตก
ก็เลยแบบ <laughs> เออจริงเชมันช่วยฝนมันเลยตกอะไรอย่างเงี้ยใครพูดนะเปอร์ปะ
ทุกคนฮะ
ทุกคน
ทุกคนบอก
ถูก ถูกต้อง นั่นแหละก็เลยแบบไอ้นี่
คาดว่าน่าจะมีต้นไม้มาเรื่อยๆผมว่า
เชน เชนหัวข้อพรุ่งนี้คือ ประสบการณ์ชีวิต ใช่ไหม
ที่ไม่เคยเล่า
ประสบการณ์ชีวิตที่ไม่เคยที่คนไม่เคยรู้
ที่คนไม่เคยรู้
หนูมีไหม
ไม่มีนะ
เดี๋ยวฉันจะเล่าเรื่องสจวตเธอ
ไม่ตอนนี้ทุกคนทุกคนกำลังคิดว่าเอ๊ะผมไปคุยกับสจวตเหรอตอนนี้ไลฟ์ เดี๋ยวนะ ขอแก้ตรงนี้เลยนะครับว่าไม่ใช่ไม่ใช่ทุกคน
ฉันจะบอกว่าเรื่องเรื่องนี้คือแบบจริงๆเหมือนกับว่าไม่ต้องแบบไม่เคยมีใครรู้แต่ว่าแบบว่า มีคนรู้บ้างแต่ว่าคนอาจจะไม่คาดคิดว่าเฮ้ยเคยผ่านเรื่องแบบนี้มาก่อนเหรอซึ่งจริงๆมันจะแบบเล่าเรื่องเบื้องหลัง ได้เยอะมากนี่คือเหตุผลที่ชวนเปอร์มา
แล้วเราก็ เราก็จะไม่ใช้อักษรย่อใดๆเราก็จะใช้คนนั้นคนนู้น
คนนั้นแล้วก็คนนี้เราเคยเจอเรื่องคนนั้น
อืม
เอ
โหถ้าใช้คำนั้นได้ก็คือแบบว่า
อ
สนุกเลยนะเพราะว่าเราไม่ได้บอกถึงใคร
ไม่นะ
สนุกเลย
ใช่ทุกคนต้องเดาเอาเอง
เอ อาร์ บริษัทไตหรือเปล่าอย่างเงี้ย หลอกหยอกหยอกพี่ใหม่หยอกหยอก
คนชั่ว พี่ใหม่ได้ยินพี่ใหม่หันมาคนชั่ว
รู้เพราะว่าเพราะว่ารู้ว่าพี่ใหม่อยู่ข้างๆแน่นอน
พี่ต้าก็อยู่นะ
อ้าว
แต่คนชั่วเนี่ยค่ะ เอ อาร์ กับศิลปินก็จะไม่ค่อยถูกกันเท่าไหร่ รักกันแบบอย่างนี้แล้วค่ะรักกันด้วย ด้วยการตบตีกัน
แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ พรุ่งนี้จะไปฟังนะฮะเราจะไปแอบสืบว่าเอ๊ะเขาเมาเขาเมาเขาเมาเราหรือเปล่า
เขาเมาเหรอ เขาเมา
เขาเมาเราหรือเปล่าฮะ เนี่ยเห็นไหมตื่นเต้นไงไลฟ์กับพี่แนน
อย่ามา
นานๆทีจะเป็นจะเป็นคนที่แบบว่า ไปจอยกับเขาไง
อะไรเหรอปกติคือ
ปกติผมจะให้
ไลฟ์เอง
ใช่ไลฟ์ไลฟ์เอง
แล้วก็มีแต่คนขอจอย
รู้สึกว่าตัวเล็กลงเพราะว่าไปอยู่ในพื้นที่ของพี่แนนไงก็เลยแบบเอ๊ะ
หล่อมาก
ฝั่งพี่แนนทั้งหมดเลย
โอ้ยพูดแล้วเหมือนฉันแบบเป็นคนที่น่ากลัวมากฉันจะบอกเลยนะเด็กพวกนี้ไม่มีอะไรการกลัวฉันเลยแม้แต่นิดเดียว อืม เว้ยยกมือเวอร์มาก shanerler เวอร์มากมากเวอร์มากมาก ถามจริงพี่ดุไหม
ไม่นะครับ
ดุไหมกลัวป่ะ
ไม่นะพี่แนนเป็นคนที่ ดุเฉพาะที่รู้สึกว่าเรื่องมันต้องดุอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้แบบดุตลอดเวลาไง
เออใช่ตอนที่แบบไม่ได้ทำงานก็จะแบบแอบติดตองนิดหน่อย ถึงปานกลางพี่ใหม่เจอบ่อย
ใช่ ใช่
อืมอยากโทรจังแต่ทุกเรื่องในชีวิต เพื่อนรู้หมดเพื่อนรู้หมดไม่เป็นไรค่ะเรายังไม่รู้
ได้ครับ
<laughs> เราได้นะคะ
เรายังไม่รู้สามารถเล่าได้ฮะ
ส่วนพี่แนนก็อาจจะไม่ได้เล่าแค่คูเปอร์เพราะว่ามีเรื่องของคนอื่นที่เล่าได้อีก
น้องเชนออกไลฟ์ก่อนทุ่มหนึ่งแล้ว
น้องเชนไปลงรูปก่อน
เออโอเคน้องเชนได้เวลาลงรูปจ้ะ
ลงรูปแล้วเหรอฮะ
ทุ่มหนึ่งแล้ว
รูปดังด้วยไง
ยังเมาไม่ถึงไหนเลย
ฮะไปลงรูปแล้วกลับเข้ามาใหม่
ยังเมาไม่ถึงไหน ได้ฮะ
ระหว่างที่เธอลงรูปอ่ะฉันจะเมาเธอ ใช่ไหม
โอเคฮะไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวถึงเล่าไปเล่ามาของเชนบ้าง
<laughs> ใช่ของเชนเป็น อี พี ผีดีไหม
ไม่เอาไม่เอา รู้สึกว่า
กลัว
ไม่ไม่ใช่ว่ากลัวไม่ใช่ว่ากลัวแต่แบบว่า
กลัว น้องเชนเป็นคนกลัวผี
อยากอยากฟังเรื่องปกติบ้างไม่อยากฟังเรื่องผีแล้วฟังทุกวันแล้ว
เรื่องปกติคือ
เรื่องที่แบบว่า มนุษย์แต่พี่เกี่ยวกับมนุษย์อะ เก็ตไหม
ผีก็มนุษย์นะก่อนที่เขาเสียชีวิต
ผมขอไม่เอา topic นะเอาให้น้องปอยดีกว่า
<laughs> คนที่กลัวผีที่สุด <laughs> คนที่กลัวผีที่สุด
โยนโยนตอนนี้โยนให้น้องอะ
จริงเหรอ เธอเธอ
ปอยปอยก็ฟังเหมือนผมฮะ
เธอเธอต้องแบบทำดีกับพี่ใหม่นะเพราะว่าหลายวันนี้เราค้นคลิปกันใช่ปะแบบจะได้เอามาลงเฟซบุ๊ก
ครับ
คลิปพวกเธอแบบแย่มาก
มันไม่มีอะไรจะแย่ไปกว่าไม่มันไม่มีอะไรแย่ไปกว่าอยู่ในมือพี่ใหม่แล้วตอนเนี้ย
ย้อนไปตั้งแต่ถ่ายมาเอ็น อยู่
มันไม่มีอะไรแย่ไปกว่านั้นแล้ว
อยู่ในมือพี่ใหม่กับ อยู่ในมือพี่ใหม่กับพี่
ถ้ากับว่าเชนทำตัวดีแต่พี่ใหม่อยากลงก็คือเท่ากัน
หมด
ก็คือเท่ากัน
ให้ทุกคนโหวตเข้ามานะคะเดี๋ยวจะตั้งใน story ไอ จี พี่แนนว่าอยากดู
เดี๋ยวเดี๋ยว ผมได้ผมได้อะไรก่อนให้ให้ทุกคนโหวตเนี่ยผมได้อะไรก่อน
อยากดูคลิปใครก่อน ก็ได้ยังไม่โดนเชนจะได้ยังไม่โดนโหวตไงเพราะเชนเข้าไลฟ์กับพี่แนน
อ๋อ
คู่แรกคือเปอร์ปอยก่อน หลังจากนั้นคือเลเพิร์ด หลังจากนั้นค่อยเป็นเชน
จัดไป
เอ็ม ดี <laughs> อย่างเงี้ย <laughs> มีหมดเลยอ่ะมีรูปที่เธอยืนเต้นอยู่ข้างหลังแล้วไม่ยอมเข้าซีนแล้วทุกคนลืมเธอ <laughs> มี
ต้องเต้นด้วยเหรอผมยืนเต้นด้วยเหรอ
ไม่เธอยืนเต้นอยู่ข้างหลังฉันฉันถ่ายของฉันอยู่คนเดียว
ผม ผมมีความสุขขนาดนั้นเลยเหรอ
จริง จริงเธอเลยลืมเข้าซีนไงแล้วทุกคนก็ลืมถ่ายเธอไปเลย
ได้ฮะ
เออคลิปไป
ไปลงรูปก็ได้
เดี๋ยวลงฮะไปลงรูปก็ได้บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับผม
เพราะเดี๋ยวพี่ก็จะออกแล้วเพราะฉะนั้นบอกทุกคนให้อย่าลืมไปดูเล่าไปเล่ามานะคะพรุ่งนี้
ได้ครับผมสองทุ่มนะครับทาง Facebook ไตร Creation นะครับผม
โย้ยเก่งมากเลยค่ะขายของเก่ง พรุ่งนี้ถ้าพี่เชนเหงาใส่แมสแล้วแวะมาออฟฟิศช่วยถือไฟด้วยนะคะ ทีมงานไม่มี <laughs> เพราะว่าอะไรพี่เชนบ้านใกล้สุด
ถ้าว่างไม่แน่อาจจะแวะไป
<laughs> พี่เชนพี่เชนแบบอยู่คอนโดใกล้สุดเลยค่ะ อืม ก็ตอนนี้ในในออฟฟิศมีทีมงานอยู่สามคนพี่เป้พี่เป้เดี้ยงไปป่วยไมเกรนขึ้น
อืมเห็นใน story อยู่ฮะ
ใช่ ฉันป่วยพวกนี้ตบมือกันใหญ่เลยนะ happy อืมไปละบ๊ายบายพี่
บ๊ายบายครับ
เจอกันพรุ่งนี้ <laughs> เจอกันพรุ่งนี้ อ่ะอันนี้เป็นการพูดคุยปกติของ พวกเราเลยนะคะอืมสนุกสนานกันมากเลยค่ะ คือ จะติดเรียกพี่เชนพี่อินพี่เลกันอย่างนี้ พี่ชัยเป็นภูมิแพ้เหรอครับ ตาบวมๆ น่าจะค่ะ ตอนนี้คือภูมิแพ้กำเริบกันเยอะมาก เพราะว่า ฝนตก อากาศไม่ดี ซึ่งนี่เหมือนกันค่ะ ตอนนี้อ่ะทุกคนหลอนไปหมดเลยว่าเป็นภูมิแพ้หรือเป็นโควิดกัน <laughs> เพราะว่าภูมิแพ้แบบสุดๆกันไปเลย ตอนนี้ไม่น่าจะมีใคร เดี๋ยวก็จะออกแล้ว ยังไงก็ฝากติดตามพรุ่งนี้ละกันนะคะ เดี๋ยวจะไปลงรูปแล้วค่ะ จะมีลงรูปตอนของ Bitter Sweet ให้ไปดูกันเรื่อยๆนะคะ ฝากกดไลค์กันกดแชร์กันนะคะ แล้วก็อย่าลืมไปดู Facebook พรุ่งนี้นะคะ กินยาค่ะ ขอบคุณนะคะ อะไรไงบ๊ายบาย มาไลฟ์แค่นี้แหละ เดี๋ยวเจอกัน